เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆชมและซื้อเลือกอยู่นะบ้านสวย พร้อมอยู่เลยนะครับบรรยากาศก็ดี ตัวบ้านยกพื้นขึ้นมาสูงกว่าถนนไม่ต้องกลัวแฉะครับ ปรับปรุงภูมิทัศน์นิดหน่อยก็สวยเลยตัวบ้านสภาพดีน้ำไฟสะดวกพื้นที่ 95 ตารางวานะครับ มีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ได้สบายๆ ภายในก็ยังโอเค ไม่โทรมครับไม่แตกหักไม่ชำรุด ก็ตีฝ้าทาสีหน่อยก็สวยกิ๊บเหมือนใหม่ มี 3 ห้องนอนนะครับ 1 ห้องน้ำเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง ตัวบ้านห่างจากถนนเส้นราชสีมาโชคชัยแค่ 20 เมตรเท่านั้นเองเข้ามาไม่ลึกครับเข้ามาแค่ 20 เมตร พร้อมอยู่มากๆครับในราคาเพียง 590,000 บาท บ้านพร้อมที่ดิน 95 ตารางวา อยู่ในอำเภอปะคำครับจังหวัดบุรีรัมย์ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ติดต่อนัดหมายครับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ